Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอทเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ ยู จี Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ กลับมาตักบาตรเกมมิ่งอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคดีมีธุระนะฮะอีกแล้วนะฮะ
คาฟรายินดีต้อนรับค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เรามาพัฒนาตัวละครกันนะเลเวล
เก้นคือเมืองแห่งเวทมนต์
เก้าสิบเก้านะครับกับอีกเกือบจะ
พวกเราศรัทธาพลังลึกลับนี้มากเลยล่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เดี๋ยวต้อง อัปเกรดขึ้นอีกให้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวแชร์ stream แป๊บนึง โอเคนะครับผม นี่ จัดอันนี้มาด้วย นี่ ขนนก กาชา ชอได้ทองมาสองอันใช้ได้ จัดการซินเทซิสซะเลย โช แทร็ปบูสครับผม โอ้โห เป็นไง แทร็ปบูสอีกทีนะฮะ เล่นสไนสาย เอ ดี แอล ได้ เฟืองสายแทร็ปนะฮะ โอ้โห ดีใจแบบน้ำตาจะไหล โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ มันให้ตั๋วกาชามาอีกนะ คุ้มค่ามากๆ อันนี้เป็นของรางวัลโอดินครับ โอเบอุน โอ้โห เกลือจัดจัด โฮลองเกลืออีก วิตาต้า เกลืออีก วูบ โอ้โคตรเกลือ ขอสีม่วงสักใบได้ปะ ป้อง สีฟ้า <laughs> แม่งเกลือ โอ้ ไอ้นี่ขายได้ใบเจ็ดหมื่นเลยวันนี้ ที่เหลือก็หมื่นเดียว หมื่นเดียวนี่ต้องย่อยให้หมด ใส่การ์ดก่อนเลยฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ไหนใครแบบ เล่น ดึกๆบ้าง เกลือมีไอโอดีน นี่เราจะมีชุดวัยรุ่นเมกัน ที่อยากได้อีก ไอชุดวัยรุ่นนี่มันจะอยู่ถึงวันที่สองนะ โอ้ ได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะ วัยรุ่นเมกัน สิบใบ สีทองไหม ขอทองหน่อยครับ ป้องม่วงจบเลย พอม่วงนี่คือจบแล้ว <laughs> โอ้ดูดิ แม่งทำไมตู้นี้มันออกยากจังวะ อย่างเศร้า อ๋อเรายังไม่ได้อัพสัตว์เลี้ยงเลยนี่ วันนี้เราจะเลเวลร้อยพอจะเป็นไปได้ไหม ถ้าวันนี้เลเวลร้อยได้นะ หักไม้ ของจะออกดีอยู่ที่ทุนทรัพย์ ใช่ไหม ถ้าเราสุ่มเยอะๆ ของก็ออกดีได้ ใช่ไหมล่ะ สคริปต์ไอ้นี่ก่อนเลย แปดล้านนะฮะ ทำ quest ได้ อี เอ็กซ์ พี แปดล้าน โอ้โห อย่างสะใจ หลังจากปลดล็อกเลเวลทีหนึ่งนี่คือ ยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียว นี่อยากได้ชุดวัยรุ่นเมกันมากเลยเนี่ย เช็คอิน อัพไฮม์ แล้วก็ เอาหักเลยเหรอ อ้าว มีคนแตก <laughs> What อย่าบอกนะว่านี่ตัวเด็ก โอ้ไม่ สุ่มหลักอะ เอาเป็นว่าผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วใช่ไหม คือเราสุ่มจนเราไม่มีกินใช่ไหม อ๋อ พอดีโชคดีหน่อย พอดีผมเห็นเรื่องกินสำคัญกว่าสุ่ม <laughs> นะ เจอของอร่อยๆนะ เดี๋ยวนะ กดอันนี้ก่อน นี่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน อี เอ็กซ์ พี โอ้โห จุกๆ อันนี้ผ่านแล้วใช่ ใช่แล้ว เมื่อวานเราไม่ได้หักไม้ไปนะ ต้องมาเก็บ Elite Monster สักหน่อย จริงๆ สิ่งที่ถูกต้องวันนี้คือต้อง รีบไปหาร้อยชั้นลงนะ ไม่งั้นหลังๆจะหาลงยาก สวัสดีครับคุณธีรพล สวัสดีครับ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้นิดนึง ต้องปลดให้ได้นะฮะ ต้องขยับพลังไปเป็น สี่แสน ให้ได้นะ ตอนนี้พลังในเซิร์ฟเนี่ย เอาแบบ ตึงๆเลยนะ ต้อง พลังในเซิร์ฟตึงๆ ตอนนี้คือสักเท่าไหร่อ่ะ สี่แสน บวกๆนะ สี่แสน บวกๆ จะเป็นพลังที่เริ่มจะตึงๆแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาทางเพิ่มขึ้นไปให้ได้สัก สามแสน ปลายๆนะ จะได้ไม่ห่างจาก ชนชั้นตึงๆเท่าไหร่ นี่เกลือไปแล้วนะฮะ อันนี้แหละครับ โชะ เกลือดอกที่หนึ่ง โชะ กระตุกแบบนี้คือ อ่า แรง A ไอเราก็นึกว่าแรง S โถเอ้ย อุตส่าห์ดีใจ ตอนนี้คือหาร้อยชั้น นะฮะ
คาฟรายินดีต้อนรับค่ะ ถึงที่นี่จะอยู่ในพื้นที่รกร้างทุรกันดาร
ถ้าได้ลงร้อยชั้นจะดีมาก
ว่างๆก็เดินเล่นใน
ไม่มีพระ อ๋อมีบาทอยู่ โอเค ได้อยู่ กดตกลงสิจ๊ะ เออ เป็นหัวอีกแล้ว อ้าว ทำไมออกกันน่ะ อะไรกันครับเนี่ย กำลัง เห็นคนออกหนึ่งคนออกตามเลยอ่ะโห จิตใจทำด้วยอะไร เพราะว่าเราสังเวยเพชรไปแบบ หมดหน้าตักกันเลยนะ ฝุ่นและนู่น <laughs> เขากดออกกันไปทำไม ว่าจะลงดันด้วยชิวๆซะหน่อย ระหว่างนี้ก็หาตี้ไปด้วยนะฮะ อ่ะได้ตีใหม่แล้ว ตีเมื่อกี้เลยนี่หว่าเนี่ย อย่ากดออีกนะ อ้าวตาย <laughs> นี่เปลี่ยนเวลานอนแล้วใช่ไหมสวัสดีคุณ Assassin ด้วยนะครับ ไบโอไม่ค่อยสนใจเลยครับ พอดีมันต้องทำของใหม่เยอะเลยแหละ สไนยังแบบยังเล่นได้ทุกรูปแบบอยู่ ลงดงลงดันอะไรมีประโยชน์หมด เปลี่ยนเวลานอน <laughs> โชคดีสองสามวันนี้งานมันเยอะคุณมารุเออไปปลายเดือนงานมันก็จะแบบ ถาโถมงี้แหละ เออ พยายามแล้ว แล้วพระเพอะไม่ชุบหน่อยเหรอ คือใจคอคุณพี่จะไม่ชุบหน่อยเหรอ อ่ะแล้วเข้าไปสองคนผ่านไหมนั่น อะไรกันครับนี่ คือเขาเล่นตัวเด็กของเขาอยู่หรือเปล่านะ ผมว่าตัวเด็กแน่เลย ชุบทำไมยังไงก็ผ่าน นี่ผมตัว damage ตัวตึงเลยนะ คุณไม่ชุบ damage ตัวตึง ตายแล้ว